ติดคอเลย <coughs> คือจริงๆแล้วเนี่ย เป็นคนตลกนะ เป็นคนตลกมากด้วย แต่เวลาคนอื่นเขาเจอกันข้างนอกอ่ะเขาจะเห็นว่า เฮ้ยพี่ไมค์ทำไมหน้านิ่งจังเลยอ่ะ คือแบบหยิ่งหรือเปล่า เป็นคนแบบหน้านิ่งมากเลยอ่ะ จริงๆไม่ใช่นะครับ เป็นคนหน้ากอด แค่ยังไม่มีใครให้กอดเท่านั้นเอง อ่ะ เพลงต่อไป คืออ้าวเพลงซึ้งขึ้นเลยเหรอ เพลงต่อไปนะครับผม คือทุกคนเคยสังเกตไหมว่าทำไมเพลงของกอล์ฟเนี่ย มันถึงแบบดูแบบ เซ็กซี่ดุดันแบบเท่แบบ แล้วเพลงของไมค์มาถึงอะไร มันคงต้องลองดู ไม่ก็แบบ ฉันทำผิดหรือไง เหมือนเอาคนง่วงนอนมาร้องเพลง ซึ่งก็จริงแต่ก่อนตอนเด็กๆเนี่ยคือ เอ่อ พี่ๆเขาเวลาเขาแต่งเพลงเนาะเขาดูตาม character แต่ละคน ก๊อฟแบบโตเชียร์มาเท่เชียร์แบบว่าเขาเข้าไปตึกแบบเท่มาเลยเขาก็จะแบบพวกแบบ เมื่อกี้เพลงอะไรนะอย่าเล่นแบบนี้ใช่ไหมเล่นอะไรอะไรเงี้ย คือไมค์ก็เป็นคนซึนๆมาตั้งแต่สมัยก่อน เดินก็แบบคอเหี่ยวแล้วก็ชอบแบบกัดเล็บ ใช่ไหม อ่ะคนเขาก็นึกว่าแบบ เราเป็นคนแบบ นิ่งๆ เวลาคนมองเราผิดเงี้ยเจอแบบนี้ก็เซ็งเหมือนกันเนาะ